เอ้ยใครเนี่ยอินโนเซนต์
เช็คเช็คเช็ค
ป่าเขาเดินแก๊งดี
อินโนเซนต์นี่ไอไอแรงเขียวอะ
เฮ้ยมันจะป้อมผม
อยู่ที่นี้ตักคือ
โอ้ย จะบ้าค่ะ <laughs> ผมมันขึ้นไปดันบนเหรอ
ใช่ ผมกลัวตายล้านมาก็เลยกลับแม่งไม่มา กลับฟรีเลยลุงนี้เคลียร์คีดีกว่า
โอ้โหกดติเคลียร์อะไรกับขา วิลคอร์ดกดติไปแล้ว
อ้าว
ระวังนะ มาแล้วนะเพื่อนมันมาแล้วมันไม่เคยอยู่คนเดียวหรอก อืม
โอ้โห โดน
โดนจะรอดยังไงนะ มาซะขนาดนั้นโอ้โห มาดูเซตเราอืมยังไง <laughs> กันบ้านได้ไหมนะ ข้างบนโดนตายเซตตายแน่ไว้
วอดวาดแด้ อ้าวแล้วทำไมมันไปตีแมงมุมมันไม่ตีคน
อืมฉันรู้นะ
เฮ้ยได้ปะโอ้โห
<laughs> ฟุกเวอร์เวอร์ปะ
เฮ้ยไตรัสขึ้นนะ
อืม อีลิทอยู่นี่กำลังลงไปกลางระวัง อยู่นี่แหละ
ผมมารับละ พี่เจวิ่งมา รอมันแปลงร่างเป็นแมงมุม
มาดิปัดโถ โอ้โห มันดุดันกันจังเลยค่ะ อืม ข้างล่างนี่คือเสมอต้นเสมอปลาย ไซรัสระวัง มันน่าจะเรียกเพื่อนมาไว้ จริงว่ะ เออมันเด
ไป โอ้ยไอเรียของเยอะมาก
โอ้ไม่ไหวเหรอ
แฟด ไอเรียแต่แฟด
อืม จะมีคนมาไหมเนาะข้างบนน่ะ แตกไปนะ
แตก
โอ้ยแมวมังกรเหรอ
Your turret has been destroyed.
ไปดิ ไปดิเซตอยู่ไหน โอ้ยเซต ทีมเราไม่เข้าเลย
An enemy has been slain.
อืม
มันกดอีกไนท์ใส่ด้วยอ่ะดุมาก
ของจริงว่ะ น่ากลัว ไม่กล้าดัน ว้านี่ไง งงดิไอ้หนุ่ม สู้เหรอ เออ จะแฟดเหรอว่าสิ แน่ ให้มันรู้ซะบ้างไว้ มันลองเชิงว่ะ <laughs>
ขึ้นข้างบนใครขึ้น
กลับแล้วเหรอ ไอริเลียลงมาว่ะ
มีคนมา
ไอริเลียลงมาหาพี่ละ อืม ใช่เหรอ
เฮ้ยผมโดนลุม
โอ้ข้างบนสามตัว
Enemy rampage.
อืมพาเพื่อนมาด้วยเหรอวะ
อ้าวตาย
อืม อ้าวสู่ขิตในวันที่ดือไหมล่ะ
อุ้ยไปหมดตุ้ม
อืม
เรียบร้อย
เฮ้ยสิบสามได้ไงเนี่ย
ตัวยังโกง
นั่นดิ สิบสามได้ไงก่อน ไอ้นั่นขึ้นไป
มาอีกแล้วเหรอ
ใช่ เอลิเลีย
เราสนใจดันสูงๆกันบ้างไหม
ระวังนะ ไม่กล้าพุ่งอ่ะกดพุ่งไม่เป็น
ไปแล้วลง
โอ้ my god โอ้ยหนอ ใช้รักกดติไปแล้วเออฆ่ามัน อีกนิดเดียวเออเออโอ้ยให้ไปได้อีกยี่สิบทีมข้างบน เออวะของจริงวะ เดี๋ยวตัวเดียวแล้ว สู้วะ ก่อน อุ้ยยังไง อุ้ย
ฟันไม่โดน
เอาว่ะของจริงว่ะ